สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันนอกจากทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้วันพุธเราจะเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเดิมจ้าผลสรุปนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อวานจ้า สำหรับมื้อวานนี้นิเคอิของเฮาพลาดไปเราจะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเราจะรอบเช้าจากเก้ากับแปดวิ่งรูดพ้นของรอบเช้าบนคือแปดหกสี่ล่างเจ็ดสี่สำหรับแนวทางของเฮามี เก้าสี่ แปดสี่ มาหกสี่กับเจ็ดสี่เนาะจ้ะสำหรับตัว ตัวจับคู่นี่ถือว่ามาแต่ว่าตัวเด่นตัวจอของตัวเด่นของเฮาพลาดไปเนาะจ้ะก็เลย พลาดไปเนาะสำหรับแปดหกมาหลักร้อยหลักสิบตรงตรงเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮารอบเช้าจ้ะมาออกหลักร้อยจ้ะสำหรับหกสี่เจ็ดสี่ให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มเต็มทั้งเจาะทั้งรูดเนาะจ้ะสำหรับผลของรอบบ่ายจ้ะสี่กับสามวิ่งรูดผลคือสามหกหนึ่งล่างเจ็ดเจ็ด สำหรับ สามหกกลับมาตรงๆลักร้อยลักสิบเนาะจ้ะเด่นสามวิ่งรูดสามของเฮามาลักร้อยจ้ะสำหรับรอบบ่าย อ่าสำหรับผลนิเคอิก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ หูซื้อว่านิเคอิช่วงนี้เริ่ม เขา จับทางยากแล้วเด้อจากอย่างที่แอดจอยเคยบอกไปเนาะจ้ะแนวทางถ้าเกิดว่าพลาดบ่อยๆถ้ายังบ่ทันมาตามสูตรก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี พักๆไว้ก่อนได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งถ้าบ่มาตามสูตรก็อาจสิมี เข้าบ้างผิดบ้างเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแต่ก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะอ่ามื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับนิเคอิรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายแนวทางของเฮาสิ มาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้ะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่แปดและเจ็ด อ่ะเมื่อวานนี่ถือว่านิเคอิ อ่าหุ้นห้างเซ็งของเฮาปังเนาะจะเข้าเต็มๆทั้งรอบเช้าและการรอบบ่าย จับคู่เด่นแปดวิ่งรูดแปดมีแปดหก แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสอง เจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดหกตามด้วยเจ็ดสอง เจ็ดสี่ตัวเดิมจะทามักถ้าชอบตัวเดิมตามได้จะทาบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะอันนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดเนาะจ้ะ เด่นรอบบ่ายสามกับสองวิ่งลูดจ้า จับคู่สามมีสามแปด สามหก สามแปดสามหกสามหนึ่ง สามเจ็ด สามสี่ สองสี่ สองเจ็ด สองหนึ่ง สองหก สองสาม สองแปดจ้า สองแปดอยู่ไทยเลยเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า เผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันเนาะจ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่ สองแปดสองสาม สองเจ็ด สามหนึ่งสามหก สาม สามหนึ่งสามหกเนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายจ้ะ เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดรอบเช้าจะขอเน้นอยู่ที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด แปดสี่ แปดสาม แปดสอง สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายมือนี่ตามนี้เลยจ้ามือนี่มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้ามือนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้เขาเต็มๆทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามก็ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า